เนาะลูกมื้อนี้แม่จะสรุป แม่จะสรุปท่านวดของน้ำมัน ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นของสปาก็ได้ Swedish ก็ได้อโรมาก็ได้ หรือสปอร์ตก็ได้หรือหยังก็ได้ ลูกเข้าใจความหมายบ่มันจะเป็นท่านวดอันเดียวกันนี่แหละแต่เพียงแต่แค่ว่า แต่ละร้านจะใส่คำเว้าอีหยังเนาะลูกเนาะอันที่หนึ่งลูกสำรวจว่าลูกมีแอลกอฮอล์ยัง
มีแล้ว
เออบัดนี้ถ้าขึ้นเตียงสูงจะไม่มีเปิดหัวเข่า เดี๋ยวลูกด้าถ้าขึ้นเตียงสูงจะไม่เปิดหัวเข่า แล้วก็ลูกเบิ้งพนักขอบเก้าอี้ขอบเตียงลูก สำหรับคนเตี้ยหรือคนสูงใส่ดุลพินิจในการขึ้นในรายที่สุดบัดนี้ลูกค้ามาถึงลูก ลูกบัดนี้ลูกเตรียมพาเซโตปิดก้นเขาเจ้ายัง
ยัง
เออ บ่พากันเตรียมเห็นบ่เสียเวลาบ่ลูก เสียเวลาบ่ เสีย เสียมากมายเออ แม่บอกเราให้เตรียมให้พร้อม อ้าวพอลูกค้ามาถึงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวลูกด้าอันที่หนึ่งเขาสำรวจแอลกอฮอล์สำรวจอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะลูกเนาะอันที่สองลูกค้าจะขึ้นนอนคว่ำบัดนี้ขึ้นไปนอนคว่ำลูก นอนคว่ำบัดนี้ลูกก็เบิ่งสัญลักษณ์ของหัวเฮาน่ะลูก
ทำไมเตียงนี้มันโยก
ไอ้สัญลักษณ์ของหัวเฮาน่ะลูกลูกหันหัวถึกแล้วมันบ่ถ้าคว่ำก็คือสัญลักษณ์มันจะอย่างลูก สัญลักษณ์มันจะอยู่ข้างบนลูก อ่ะพอนอนคว่ำ พอนอนคว่ำบัดนี้ลูก ลูกก็ปลดผ้า ปลดผ้าของลูกค้านะลูก เป็น เป็นยาวลูก ปลดผ้าลูกค้าเป็นยาวลูก ปลดผ้าออกเป็นยาวเป็นทั้งยาวเด้อลูกด้าเป็นทั้งยาว เป็นทั้งยาวยายมูโปลูก เป็นทั้งยาว พอเป็นทั้งยาวเสร็จเรียบร้อยลูกก็เอาหยัง ลูกก็เอา ลูกก็เอาไอ้นี่ปิดคือเก่าลูกเอาผ้าเช็ดตัว เอาผ้าเช็ดตัวปิด ปิดทางหยังลูก เอาผ้าเช็ดตัวปิดทางยาวเหมือนกันลูก เอาผ้าเช็ดตัวปิดทางยาว ปิดทางยาวเหมือนกันนะลูกนะ พอปิดทางยาวเสร็จเรียบร้อย ผ้าถุงปิดขึ้นสูงๆลูก ปิดทางยาวเรียบร้อยลูกก็เทน้ำหนักมือลงพอเทน้ำหนักมือปั๊บนี่ลูกเบิ่งนาฬิกาทันทีลูก
เอาก็เสร็จแอลกอฮอล์
เทน้ำหนักลง เทน้ำหนักลง บัดนี้ลูกท้วงมาว่าแม่บ่เช็ดแอลกอฮอล์มือหมอบอกว่าซั่นลูกอยากเช็ดมือหมอลูกก็เช็ด <laughs> ลูกก็มีความซื่อสัตย์ซื่อสัตย์อ่าลูกก็เช็ดน้ำแอลกอฮอล์มือเจ้าของก่อนลูก เออน่าฮักมากลูกน่ารักน่ารักที่สุดลูก แล้วก็วางไว้ทั้งไตคือเก่าก่อนเด้อลูกเด้อวางไว้ทั้งไตคือเก่าก่อน น่ารักที่สุดลูกที่ซื่อสัตย์ในสิ่งเชื้อโรคลูกเออก็เช็ดแอลกอฮอล์ เช็ดแอลกอฮอล์มือเจ้าของอย่าให้เกินหนึ่งนาทีนะลูกนะมันจะเสียเวลาเฮา พอเสร็จเรียบร้อยเช็ดแอลกอฮอล์ลูกกะ เทน้ำหนักมือลงบัดนี้อีหลาถ้าโตสูง ถ้าโตสูงนะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยแม่จะแตะแบบนี้ลูกคือจะไม่กด ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันจะแตะเสร็จนะแตะขามขามขามอย่าซื่อๆมันค่อนข้างจะไม่ได้ผลแม่ก็เลยเอาเป็นของนวดไทยใส่ให้ นึกออกปะก็คือแตะมือขามแล้วจ้ะสี่กลางหนึ่งหนึ่งกลางสี่มันบ่มันบ่มีแห้งอ่ะแม่ก็เลยให้พวกลูกเนี่ย เอาเป็นในลักษณะกดเหยียบขอบเตียงลูก เก็บเหยียบขอบเตียง ข้างเดียวกันลูกจะเอาข้างไหน อีหลาเปิดประตูออกเลยก็ได้ลูกมันบ่มีผู้ใดมาเบิ่งเฮาดอกลูกเออไป เหยียบขอบเตียงแล้วก็ไปเลยลูก เอาหัวเข่าขึ้นข้างนึงลูก ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะแตะจะแตะขาม นึกออกนะลูกเนาะจะแตะ มันนี่ไอ้นี่เขาก็เอาเอาเป็นตรงนี้ให้มันห่อนขึ้นอย่างลูก คนสวยลองเปลี่ยนหัวเข่าดูลูกลองเปลี่ยนหัวเข่าลูกดู เออลองเปลี่ยนหัวเข่าลูก เวลาของหนูถูกแล้วลูกถ้าหนูด้านนี้หนูจะนวดยากลูก ของหนูตอนแรกน่ะหนูถูกแล้วลูกเออ นั่นแหละลงไป บัดนี้กุ้มกระเบิ้งให้คือกันว่าน้ำหนักมันคือเก่าบ่เด้อลูกนะน้ำหนักมันจะเป็นเหมือนเดิมก็คือขึ้นอย่างคือเก่าลูก สมัยก่อนมันแตะเนี่ยลูกมันแตะมันบ่ถึงกึ่นเข้าใจกันว่ามันบ่ถึงกึ่นเนาะ มันมันคือมัน มันจะไงล่ะมันแค่ผิวๆนะลูกแต่ถ้าเขากดจังสินะมันจะแก้อาการปวดหลังปวดเอวให้ลูกค้าได้พร้อมนะลูก ไปเลยไปเองเลยลูกไปลงไปเรื่อยๆ ลงไป ลงไปเลยลูกบัดนี้กันตัวเฮานั่นเฮาก็สามารถยังได้ลูกลงเตียงลงยังได้ บัดนี้กันของอีหลาตัวน้อยบัดเนี่ยอีหลาอยากเอาหัวเข่าเข้าข้างในผิดบ่บ่ผิด ฟังเด้อลูกเด้อ หัวเข่าเข้าข้างในลูกเออคันอีหลาตัวน้อยอีหลาสามารถสามารถบูรณาการตัวเองได้ ลูกบ่ต้องไปเชื่อคนอื่นเพราะว่าน้ำหนักของลูกมันลูกเป็นตัวยัง เออตัวเล็กลูกเอาขาเข่าสองข้างเลยบัดนี้กุ้มนั่นอยากเอาของเข่าสองข้างผิดบ่บ่ผิดคือกันลูก เออคือแค่อีหยังกระสร้างที่ลูกเฮ็ดแล้วลูกสบาย ลูกบ่ต้องไปเชื่อคนอื่นนะลูกเด้อลูกบ่ต้องไปเชื่อคนอื่นเขาสามารถเข้าได้เลยลูกลูกบ่ต้องไปซีเรียส พอเวลาเขาปวดหลังปวดเอวมาคนอื่นบ่ได้ปวดนำเฮา เข้าใจว่าคนอื่นบ่ได้ปวดนำเฮาบ่ลูก เข้าใจความหมายเนาะลูกเนาะ บัดนี้ลงไป จนไปถึงหนึ่ง พอลงไปถึงหนึ่ง ลูกก็ดึง ดึงซีน่ะลูกดึงซีใส่ผ้าน่ะอันนี้ลูกจะเอาไปใส่ก็เอาไปลูกว่าเอาไปใส่ก็บ่เป็นหยัง เข้าใจความหมายคำว่าสิ่งที่แม่ให้เนี่ย ลูกอยากเอาไปใส่ก็ได้ลูกบ่อยากเอาไปใส่ก็ได้บัดนี้ดึงซีตีนยันเก้าอี้ลูก ตีนยันเอ่อตีนยันอีหลาทามูน้ำแน่ลูก ตีนยันมาดิตีนยัน ตีนยันนะลูกนะตีนยัน ตีนยันแล้วก็ดึงตีนยันขอบเตียงไว้ลูกมันจะบแลนเออดึงไม่ได้ดึงขอเท้าลูกดึงซี่ตีนนะลูก ดึงแบบนวดไทยนะลูก บ่เปิดผ่าลูก ดึงส้นเท้านะลูก อ่ะดึงมานี่ตีนมันจะยันตีนมันจะยันขอบเตียงลูกเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปไปเบิ่งลูก อ่ะดึง ดึง ตีนมันจะยันแบบนี้ลูกตีนมันจะยันลูกนะตีนจะยันขาตึงๆลูก ขาลูกตึงๆบัดนี้อันต่อมากดบัดเนี่ย กดซีทางขาบัดนี้ลูก มันจะยืนทางขา กดซีเนี่ยจะยืนทางขา กดหนึ่ง เหยียบขอบ กดหนึ่งเหยียบขอบหรือถ้าไม่เหยียบขอบมันก็เลื่อนตัวกับมาใกล้ ก็เลื่อนตัวกับมาใกล้กดหนึ่ง กดหนึ่งเหยียบขอบยืนขึ้นเลยลูก เออสำหรับคนตัวน้อย เออยืนขึ้นแต่ว่าตัวตรง เออกระเยงนั่นน่ะ เข้าใจตรงนี้เนาะลูกเนาะมันจะเป็น step step ของมัน อันที่หนึ่งตีนเหยียบ ดึงตีนเหยียบเป็นสิ่งเลยตีนตีนเหยียบ
สี่
เออตีนเหยียบอันที่สองกดยืนขาทาง
กดสี่
เออขาทาง บัดนี้ ลงมากลาง เลื่อนไก่ นิดนึง บัดนี้มาหนึ่งเลื่อนไก่ เลื่อนใกล้ไปที่เนี่ยถ้าเป็นไปได้ตัวถ้าตัวสูงมันสิกดพอดีลูก เออมันจะเหยียบขอบเก้าอี้นะลูกเหยียบขอบขอบเตียงขึ้นลูกเหยียบขึ้นขาเดียวเลยล่ะเหยียบขึ้นด้วยจ้ะ เออ เออกันเหยียบจังสี่ก็ได้เหยียบเข่างอจังสี่ก็ได้ลูกตรงนี้เข้าใจเนาะตรงนี้เข้าใจเข้าใจป่ะลูก
ค่ะ
เอาถ้าเข้าใจหนึ่งสองสาม
ออนซอนเจ้าของเด้
ออนซอนเจ้าของเด้
ขอบคุณค่ะคลิปนี้